กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ unfaded cloud ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาเอาชีวิตรอดกันต่อใน 1.19 แล้วแหละ ซึ่งวันนี้เราจะทำอะไรกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะสร้างฟาร์มมอนสเตอร์นะครับผมก็เพื่อเก็บเวลนั่นแหละใช่ เพราะในอนาคตนะครับเราก็จะมีฟาร์ม Enderman ใช่ปะถ้าเราไป The End ได้อะไรได้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นฟาร์มเวลที่มากกว่าฟาร์มนี้นั่นเองนะครับ แต่ช่วงแรกก็จะเก็บเวลไปก่อนใช่ โดยใช้ฟาร์มนี้นะครับฟาร์มมอนสเตอร์โอเค สิ่งที่เราต้องมีนะครับมีอะไรบ้างโอเค มาดูกันเลย อันดับแรกนะครับscaffolding นะครับนั่งร้าน 80 อันนะครับ 80 อันนี้เอาไว้ต่อ AFK จากบนฟาร์มนะทุกคนนะ ส่วน 25 อันอันนี้ก็คือต่อขึ้นไปข้างบนฟาร์มนะครับ กระจกนะครับ กระจกทั้งหมด 6 ชุดบล็อกสร้างนะอันนี้จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะทุกคนนะแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับบล็อกสร้างผมเอามาทั้งหมด15 ชุดนะครับ ก็เผื่อไว้ก่อนผ่อนไว้เกลือนะครับ เผื่อไม่พอ trapdoor นะครับ 64 อัน หีบ 2 หีบ hopper 4 อันนะครับตามด้วย slab อีก 2 อัน slab ก็แล้วแต่เหมือนกันนะว่าจะเอา slab แบบไหนนะครับ อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลย น้ำ2ถังนะครับ เราจะไปทำน้ำ infinity กันข้างบนนั่นเอง อย่าลืมเอาดินไปด้วยนะทุกคนนะ หรือว่าเป็นบล็อกที่แบบขุดง่ายๆนะครับ เพราะว่าเผื่อต่อผ้าต่ออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไปทำน้ำ infinity ด้วยแหละดินนะครับผม โอเค เอาของไปเลยนะครับ เราจะเริ่มทำกันเลย ที่ที่ผมจะสร้างนะครับผมก็ได้ดูเอาไว้แล้วว่าจะสร้างตรงไหน นี่ตรงนี้เลยโล่งๆนะครับผมคิดว่าตรงนี้น่าจะสวยนะฮะ โอเค มาอันดับแรกเลยนะครับ เราจะวางหีบก่อนเลย หีบมา หีบ2หีบตรงนี้นะครับ เรียบร้อย ตามด้วย hopper 4อันตรงนี้ hopper 4อัน 1 2 3 4แบบนี้นะครับ แล้วก็ดินปักไปบน hopper แบบนี้นะครับ ตามด้วยกระจกกระจกแบบนี้ เปิ๊บเปิ๊บอันนี้ก็ดินแล้วก็ กระจกข้างบนแบบนี้นะครับผมโอเค ตามด้วย slab นะครับผมแบบนี้เรียบร้อยโอเคจากนั้นนะครับเราก็จะต่อขึ้นไปอีก19ชั้นนะครับทุกคนอันนี้คือชั้นแรกนะเพราะว่า monster ตกมา20ชั้นเนี่ยจะเกิดอาการเจ็บหนักนะครับไม่ถึงกับตายนะเพราะว่าเราต้องการเลเวลนะครับเราจะไม่ให้ monster ตายนั่นเองโอเคเริ่มเลยอันนี้ชั้นแรกใช่ไหมอ่ะชั้น2นะครับผม2 3 4 5 9 10 10ชั้นแล้วตรงนี้ไปต่ออีก10ชั้นนะครับ1 2 3 4 5เรียบร้อยนะครับ20ชั้นแล้วโอเคนะครับจากนั้นก็ให้ต่อออกไปจากตรงนี้ อีก8บล็อกนะครับผมก็นับบล็อกนี้ด้วยนะอันนี้1ใช่ไหมอ่ะ2 3 4 5 6 7แล้วก็8นะครับตามด้วยบล็อก สร้างนะครับบล็อกที่9ตรงนี้โอเค แล้วก็กระจกต่อไล่มาเลย แล้วก็บล็อกสร้างตรงนี้ แล้วก็กระจกปิดแบบนี้นะครับผม ทำแบบนี้เนี่ยทุกด้านเลยนะครับ ให้ครบทั้ง4ด้านนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำทั้งหมด4ด้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้เราตีกรอบในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ครบทั้ง4ด้านเลยนี่แบบนี้นะครับผม เนี่ยด้านที่1นะฮะ แล้วก็2นี่ทำแบบนี้ให้ครบทุกด้านเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จากนั้นก็ให้ต่อสูงขึ้นมาอีก1ชั้นนะครับ ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ต่อไล่ไปเลยต่อยาวเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย จากนั้นนะครับก็ให้เราตีกรอบแล้วก็ปูพื้นได้เลยนะครับ ตีกรอบก็คือตีกรอบเป็นสี่เหลี่ยมในลักษณะแบบนี้นะครับผม ต่อออกมาใช่ไหม แล้วก็ให้มันตรงกับตรงนี้ ตีกรอบแบบนี้นะครับ ให้มันตรง โอเค ให้มันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ จากนั้นก็ปูพื้น โอเค ทำแบบนี้ทั้ง4ด้านเลยนะครับ เอาให้ครบ เอาให้ครบ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปูพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะทำน้ำ infinity เราจะวางน้ำกันนั่นเอง แป๊บหนึ่งนะ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะครับ แบบนี้ โอเค แล้วก็น้ำวางเลย อ่าฮ่า แล้วก็เอาน้ำมาวางนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะครับผม บอกเลยว่าน้ำไหล8บล็อกแบบเป๊ะๆนะครับผม นี่เป็นไง ผมคำนวณไม่มีพลาดอยู่แล้ว ทางสุดท้ายแล้วเว้ย เอา เรียบร้อย จากนั้นนะครับก็ให้เราแปะ trapdoor ทั้งหมด 64 อันนะครับผม ในลักษณะแบบนี้ แปะ2ฝั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิด trapdoor ด้วย ทำแบบนี้ทั้ง4ด้านเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้แปะ trapdoor ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เอาบล็อกขึ้นมานะครับผม ตามด้วยต่อบล็อกล้อมขอบนะครับผม สูง2ชั้นนะฮะ ต่อบล็อกล้อมขอบแบบนี้นะครับ สูง2ชั้นนะ อันนี้ชั้นที่1ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องอีกชั้นหนึ่งนะครับ หรือใครจะต่อแบบทีละ2ชั้นเลยก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ผิดอะไรนะครับผม เรียบร้อยชั้นที่1นะครับ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งชั้นที่2โอเค 2ชั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้เอาบล็อกดินแปะแบบนี้ แล้วก็แปะบล็อก เป็นหลังคานะครับผม เป็นเพดานในลักษณะแบบนี้นะ ต่อยาวเลย แล้วก็ปิดให้ทึบไปเลยนะครับผม ปิดให้ทั่ว ใช่ใช่ เพราะว่าตรงนี้มันต้องมืดนะฮะ monster จะได้เกิดเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมเอาท็อตแปะข้างบนฟาร์มด้วยนะทุกคนนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นม็อบมันจะเกิดข้างบนใช่ปะ ถ้าข้างบนมืดนะครับผม มันจะไม่เกิดข้างในนี้ แล้วก็พยายามแปะให้ข้างบนเนี่ยสว่างเอาไว้นะครับ มันจะได้ไม่ต้องเกิดข้างบน ใช่ เพราะว่าที่ที่เราอยากให้มันเกิดเนี่ยคือตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ข้างบน ผมบอกเลยนะว่ารอบนี้ผมเตรียมบล็อกมาพอมากๆเลยครับ ถ้าไม่พอให้ตีเลย ถ้าไม่พอให้ตีเลย ผมทำพลาดมาแล้วนะ 2 ซีรีส์นะครับ บล็อกไม่พอเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะเชื่อ นึกว่าจะแบบว่าสมบูรณ์แบบตั้งแต่ซีรีส์ที่แล้วแล้วนะ ซีรีส์ 1.18 นะครับ ปรากฏว่าบล็อกแม่งก็ไม่พออยู่ดีนะครับต้องไปเอาบล็อกเพิ่มข้างล่าง ชีวิตใกล้เสร็จแล้วทุกคนใกล้ถึงความจริงแล้วครับ อีก2ชุด พอไหมเนี่ย พออย่าวันอย่าวัน <laughs> พอแน่นอน บอกเลยว่าพอชัวร์ๆแล้วกันนี้ เอาไปเลยแล้วกัน นี่ไงเล่าปิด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  <laughs> เป็นไงล่ะ เรียบร้อย อ้าวเหลืออีกตั้งชุดหนึ่งแน่ โอ้ พอไม่รู้จะพอไงแล้วเว้ยหูกระจกเหลือบานเลย ว้าว โอเคนะครับ จากนั้นก็แปะท็อตใช่ แปะท็อตให้ข้างบนสว่าง ถั่วต้มนะครับ ถั่วต้มนะครับ อย่าให้มืด อย่าให้มืด อย่าให้มืดใช่อย่าให้ monster มันเกิดตรงนี้นะจ๊ะ ให้มันไปเกิดข้างในโน่น ตรงไหนตรงกลางวะ <laughs> ตรงกลางอีกแล้วกู อ่ะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้หรือเปล่า ตรงกลางปะ กลางมาทุกคน กลางไม่กลางไม่รู้นะฮะเดี๋ยวดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้8อันนี้ก็8หรอ 1 2 3 4 5 เอ้ย8จริง 1 1 2 3 4 5 6 7โอ้ยกลางเฉยงง เป็นไง โคตรเก่ง ผมโคตรเก่ง แล้ว แปะทอสตรงนี้ มีความมืดนิดๆตรงนี้นะฮะ อย่าให้มี อย่าให้มี นิดนึงก็ไม่ให้มีนะจ๊ะ นี่เป็นไง ตรงกลางอีกนิดนึง ตรงไหนตรงกลาง ตรงนี้แล้วกัน เรียบร้อยอาฮ่าสว่างแล้วนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับก็ให้เราต่อ scaffolding นะครับ หรือว่านั่งร้านเนี่ยไปทั้งหมด 80 บล็อกนะครับ โอเค 80 แป๊บนึงนะ อันนี้ออก 4 ใช่ไหม 80 อีก 20 โอเค ต่อไปเลย 80 บล็อกนะครับ ตรงนี้ จะได้ไม่ต้องนับต่อไปเลยนะฮะ โอเค ไปข้างบนกัน สูงใช่เล่นนะเนี่ย 80 บล็อกอะ <laughs> นานมาก บอกเลย จะถึงหรือยังเอ่ย ถึงแล้ว มา แล้วก็ให้เรายืน AFK ตรงนี้นะครับ ก็สักประมาณ 5-6 นาทีนะทุกคนนะ แล้วเราก็ค่อยลงไปตี monster ข้างล่างนะครับ โอเค ถ้าใครกลัวก็อย่าลืมปิดบล็อกไว้ด้วย แล้วก็แปะบล็อกไว้นิดนึง ในลักษณะแบบนี้ การตกไง แปะไว้ แปะไว้เลย แปะไว้เลย กลัวมาก บอกเลยว่ากลัวมากๆนะครับ โอเค แล้วก็ล้อมขึ้นมาเลย ล้อมขึ้นมาเลยในลักษณะแบบนี้ เรียบร้อย แล้วก็ยืน AFK ตามสบายเลยนะจ๊ะ เราลงก่อน ลงก่อน เราเหลือแปะ scaffolding อีก 25 อันนะครับ เพื่อขึ้นฟาร์ม monster เริ่มเกิดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงซอมบี้กับแมงมุมแล้ว สวยเลย สวยเลย แล้วผมลงยังไงเนี่ย <laughs> ทางนี้ได้ปะ โดดลงไปได้ปะ โย่ โอ้โหเกือบแล้วกู โอ้โอ้นึกว่าจะไม่ถึงน้ำแล้ว เสียวมากบอกแล้วว่าเสียวมากเมื่อกี้ ขึ้นเลยผมนี่ขึ้นเลยแหละ เมื่อกี้ผมบอกว่าเราเหลืออะไรนะทุกคนนะอ๋อเออใช่เหลือต่อ scaffolding ขึ้นไปบนฟาร์มนะครับลืมเลย ตกใจ <laughs> ลืมไปข้างล่างมันมืด เยอะจะจัดเยอะจะจัด โอ้แล้วผมไม่ได้เอาโล่มาคุณพระ คุณพระผมเอาโล่เก็บไว้ ของมันเต็มตัวไปหมดเลยเอาโล่มาเอาโล่มาเอาโล่มา เยอะไปหรือเปล่าเยอะไปหรือเปล่าแล้วฝนตกงี้มันจะไหม้ได้ยังไงแหม เคลียร์ผมขอเคลียร์ตรงนี้นิดนึงนะทุกคนนะแล้วเราก็ต้องรีบไปแปะท็อตข้างล่างฟาร์มด้วยนะครับ พอมันมืดจะจัดพอมันมืดจะจัดดูดิ monster เกิดขนาดนี้อ่ะคิโดคิโด ข้างในจะเกิดขนาดไหนนี่เป็นไงเอ้ยแล้วทำไมเดี๋ยวนะทำไม creeper ระเบิดอะครับ พวกนายทำอะไร creeper ถึงระเบิดอะ หรือมันระเบิดเราเหรอบ้ามันยังไม่เห็นเราเลยไม่ใช่เหรอทุกคน โอ้ทำพื้นที่เสีย creeper นายนี่มัน อ้ายอย่าระเบิดนะ นี่นะ เอาดิเอาดิ ตื่นเต้นกันหน่อยตื่นเต้นกันหน่อยเดี๋ยวตัวท้ายมึงตายมึงไม่มีเพื่อนแล้วไม่มีเพื่อนช่วย ไม่มีเพื่อนช่วยแล้ว นี่ทุกคนเยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะครับตรงนี้เอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งสาธยาย <laughs> แปะทอดก่อนแปะทอดก่อนโอเค สว่างแล้วสว่างแล้วตรงนี้สว่างแล้วนะเดี๋ยวผมต้องซ่อมตรงนี้ว่ะทุกคนไม่ได้แม่ง ไม่สวยเลยอ่ะน้องเปิ้ลระเบิดอ่ะโหแย่จริงน้อง เดี๋ยวให้เจอนะอย่าให้เจออีกนะ โอเคแบบนี้ โอเคยัง ใส่ได้อ่าฮะ มาขั้นตอนสุดท้ายนะทุกคนครับต่อ scaffolding ขึ้นไป25อันนะครับผมเพื่อขึ้นไปบนฟาร์มนั่นเองเรียบร้อยนี่25อันขึ้นฟาร์มนะครับแบบนี้เลย เราก็ต้องขึ้น2ต่อนะก็คือขึ้นฟาร์มใช่ปะแล้วก็ขึ้นไป AFK อีกนะครับผมถ้าใครขี้เกียจไต่ลงมานะครับก็ให้ทำน้ำเอาไว้รอบๆนี้นะครับน้ำรองเอาไว้เราจะได้แบบลงรวดเดียวเลยแต่ลงให้ตรงน้ำนะทุกคนนะอย่าลงให้ตรงบล็อกนะฮะ <laughs> ตายเท่าแล้วว่าตายเพียงเท่านี้ฟาร์มมอนสเตอร์เราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไงผลผลิตมาเรื่อยๆเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ sub กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ผมก็ขอจากตัวลาไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆครับมัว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 